เนี่ยยอมแพ้อย่างนั้นเหรอสะกดไม่เป็นจริงๆเลยคำคำนี้ <laughs> กูกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วกับไอ้เกม SCP หน้าโง่และตอนนี้กูก็มาเดินต่อหลังจ่ากูอยู่ <laughs> เดี๋ยวมึงเจอกู SCP หนึ่งเจ็ดสามหักคอกูใช่ไหมเดี๋ยวกูจะหักหำมึงเองวันนี้เนี่ยกูจะหักให้หมดเลยดินปั้นหน้าโง่นี่ยอยอให้จ่าเฉยหน่อย <laughs> โอเคจ่ารีบนำหน้าเราไปเลยผมต้องการจะไปไฟกับไอ้ SCP หนึ่งเจ็ดสามนั่นเต็มทีแล้วรอใจรอกูอีกแป๊บหนึ่งไอ้ SCP หนึ่งเจ็ดสามหัวปลาทูไอ้เวนบอกเลยท่านศาสดาอยากจับมือกับคุณ <laughs> กูจะตบให้หัวทิ่มเลยวันนี้นี่แหละโอเค โอ้ด้านข้างของเราก็ยังมีไอ้พวกนักโทษหน้าโง่ที่จะโดนไปหักคอเหมือนกับเราเหมือนเดิมนั่นแหละเออน่าสงสารจริงๆผู้ร่วมชะตากรรมของกูมันคือชะตาที่ไม่อาจเลี่ยงยังไงล่ะไอ SCP หนึ่งเจ็ดสามมึงมันไอพวกมลพิษทางสิ่งแวดล้อมกูจะตบมึงให้หัวทิ่มเลยวันนี้นี่แหละกูจะอืมเอาปูนซีเมนต์ราดหน้ามึงด้วยอีกทีหนึ่ง <laughs> เออไอรูปปั้นเวรเอามานี่กระดาษซื้อปลาทูโอเคมึงเจอกูกูมาแล้ว SCP หน้าโง่เออว่าไงเพื่อนไอ้ต่อยกับไอ้แต่งวันนี้กูไม่พกอาวุธอะไรมาทั้งนั้นแหละกูมาแค่ตัวหัวใจแล้วก็หำกูจะเอาหำนี่แหละฟาดหน้ามัน <laughs> กูบอกเลยมันไม่มีอะไรที่แข็งแกร่งกว่าหำกูอีกแล้วมึงเห็นไหม SCP ใจบาปรอยเลือดพวกนี้น่ะคือรอยเลือดที่มึงเคยฆ่าล้างกายมนุษย์มานั่นแหละมึงไม่พวกเวรวันนี้จะเป็นวันสิ้นสุดสักทีมวลมนุษยชาติต้องทนอดทนอดกลั้นกับมึงมายาวนานแล้ว SCP เวร <laughs> มึงจะเจอกูกูจะจุดธูปจุดเทียนไหว้มึงแล้วก็ทำให้มึงไปผุดไปเกิดใหม่ซะมึงก็ด้วยไอ้จ่าเวรถือปืนยืนมองอยู่ได้ทำตัวเหมือนป้าข้างบ้านกูเลยนะมึงโอ้โหชิบหายแล้วมันมันหักคอกันแล้วมันหักคอแล้วกูจะหันกลับไปทำไมเนี่ยวิ่งดิวิ่งวิ่งวิ่งสับสี่สับตีนสี่คูณร้อยเลยวิ่ง เอาอะไรเนี่ย โอ้โหชัดเจนเลยมันหักคอไอ้จ่าบนนู้นมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราต้องเปิดประตูจากนั้นเราต้องเดินออกไปแบบนี้ใช่ใช่เราเดินมาแล้วเอออันนี้เปิดได้หรือเปล่าเนี่ยอ้าวมันเปิดไม่ได้แล้วเปิดไม่ได้มึงจะตั้งไว้ทำไมเล่าเออสร้างมาเพื่อเหี้ยอะไรในประตูสร้างมาแล้วเปิดไม่ได้ให้เวยเอ้ยโอเคเรามาดูกล้องวงจรปิดกันก่อนโอเคมันโหตาม step ตามบทเลยนะตอนนี้คือไอ้ผีหน้าโง่นะมันกำลังจะไปหักคอพวกจ่าพวกนี้เราต้องวิ่งตามลงไปให้ทันตอนนี้ผมรู้ step แล้วว่าเราต้องห้ามไปเปิดห้องที่มี SCP อยู่คือถ้าเกิดว่ามันเวียนหัวที่หน้าห้องแปลว่าด้านในนั้นมี SCP อยู่นั่นเองโอเคเราเดินลงมาแล้วเราอย่าเราต้องตั้งสติให้มั่นคงนะครับอย่าตกใจกับอะไรที่แบบมันไม่สมควรตกใจเชี่ยอะไรผ่านหน้ากูไปเมื่อกี้วะ โอเคมาผมเตรียมพร้อมแล้วรอบนี้แหละจะเป็นจุดตัดสินระหว่างผมกับ SCP หน้าโง่ตัวนี้มันทำอะไรผมไม่ได้หรอกเอาชิบหายแผ่นดินไหวไอ้เหี้ยอะไรทำแผ่นดินไหววะเนี่ยตกใจนะเฮ้ยอะไรข้างหน้า เออข้างหน้าโอ้โห มีการเปิดประตูต้อนรับเลย <laughs> คิดเหมือนฉันไหม บี หนึ่ง ฉันก็คิดเหมือนนายนะ บี สอง โอเคเราไปเปิดประตูนี้ดีกว่าประตูนี้น่าจะปลอดภัยกว่าตามสัญชาตญาณประตูนี้น่าจะปลอดภัยกว่าประตูนู้นมันโอ้โหจะแค่โอ้โหอยากสยาสบตาได้ไหมถ้าเธอไม่แก่ เอ้ย เออปลอดภัยส้นตีนอะไรล่ะแม่งมาเป็นตัวเป็นตนเลยเป็นแถบบาร์โค้ดเลยอ่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยเกือบตายแล้วเฮ้ยเหี้ยตกใจเลยกูไอ้สัตว์เอ้ยโอเค หัวใจหัวใจกูอยู่ตาตุ่มตอนนี้หัวใจกูกำลังอยู่ตาตุ่มกูต้องควักหัวใจกลับขึ้นมาอยู่บนหัวใจก่อนกูปิดประตู <laughs> กูต้องปิดประตูไว้ก่อนเพื่อความชัวร์และความมั่นใจ <laughs> เปิดออกไปหวังว่าจะไม่ได้จ้าเอ๋กับตัวอะไรนะจ้าเอ๋มีอะไรหรือเปล่าไม่มีนะ <laughs> ไม่มีไม่มีอะไรนะว้ายไอ้เหี้ย อะไรวะเนี่ย โอ้โหศพจ่าเฉยกูหล่นลงมาเลยต่อหน้าต่อตาอือหือนี่มีตัวอะไรจ้วงขึ้นไปแดกด้านบนหรือเปล่าเนี่ยแม่เจ้า SCP หนึ่งเจ็ดสาม ตัวเดียวกูก็จะไม่รอดอยู่แล้วนี่มึงเล่นเอาตัวกระปอมอะไรมาอีกวะเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย เฮ้ยมันนี่มัน SCP กระดาษเช็ดตูดใช่ไหมมันคือ SCP กระดาษเช็ดตูดแน่ๆเลยโอเคเอาเป็นว่าเราอย่าไปสนใจมันละกันเรามาเปิดประตูนี้ดูสิมีอะไรเออแน่ไม่มีนะไม่มีอะไรเลยใช่ไหม ไม่มีแน่นะฮัลโหลมีใครอยู่หรือเปล่าอ๋อนี่อ๋อประตูนี้มันเป็นไอประตูของไอหัวกะโหลกนี่ว่าเออห้องมันเชื่อมกันหรือเปล่าเนี่ยเราเปิดเข้าไปในห้องนี้เราไม่ต้องไปกลัวไอหัวกะโหลกแล้วมันไม่ทำอะไรเรานะครับเราไปเอาเอ่อหน้ากากแก๊สพิษก่อนละกันว่าไงหัวกะโหลกหน้าโง่กูจะเบ้งให้หัวหลุดเลยมึงไม่กลัวหรอกได้จริงก็ออกมาสิโอเค เราออกมาจากห้องนี้กันดีกว่าแล้วเรามาดูห้องนี้ซิว่าโอ้โห แม่เวียนหัวก่อนเข้าห้องชัดเจนเลยต้องมีตัวอะไรสักอย่างอยู่ในนั้นแน่ๆแม่อยากจะเล่นซ่อนแอบกันก็ไม่บอกเออคิดจะมาดักจ้วงกูในห้องงั้นเหรอกูไม่โง่เหมือน part ก่อนๆหรอกนะก็จะบอกให้ part นี้กูไปเสริม ไอ คิว มาแล้วสามร้อยแปดสิบ ไอ คิว โอเคมีตรงนี้มีศพของไอ้จ่าหน้าโง่อยู่ผมคิดว่าเราต้องไปทางประตูนี้ประตูนี้มันเปิดให้เราเข้าใช่ไหมเราไม่มีทางอื่นให้ไปแล้วไงคือกูมีแค่ทางเดียวให้กูเลือกแล้วกูต้องมาทางนี้ใช่กูต้องมาทางนี้จ้าเอ๋มีอะไรหรือเปล่าประตูนี้เปิดได้หรือเปล่านะมันเปิดได้ไหมเปิดได้ซะด้วยเออไม่มีอะไรรอดักจ้วงกูใช่ไหมถ้ามีใครอยู่แถวนี้หรือเปล่าเฮ้ยมีใครอยู่แถวนี้ไหมโอเคเราขอเปิดประตูนี้แล้วกันโอ้เวียนหัว เวียนหัวชัดเลยมีตัวอะไรดักจ้วงกูอีกแล้วแหมต้องให้ไปตามตามทางแคตตาล็อกอย่างเดียวเลยนะหรอเนี่ยโอเคเรามาทางนี้ก็ได้อยากให้กูมาทางนี้ใช่ไหมกูมาทางนี้แล้วอะไรมีอะไรหรือเปล่าขอเปิดประตูหน่อยสิจ้าเอ๋อุ้ยมีลิฟต์แน่มีลิฟต์สัญญาณที่ดีโอ้โหแม่งปิดประตูให้กูด้วยนะประเด็นอะโอเคเปิดประตูจ้าโอ้โหเย็ดเค แดงเชือกกันเลยทีเดียวมีอะไรอยู่ในนี้หรือเปล่าใครก็ได้บอกกูทีอันนี้อะไรเนี่ยกดอะไรได้หรือเปล่าเนี่ยกดไม่ได้เฮ้ยกูรู้สึกว่ากูไม่ค่อยอยากอยู่ห้องนี้เลยว่าหือมีการเปิดลิฟต์ให้กูด้วยแม่เป็นคนมีมารยาทนะเปิดประตูให้ลูกบ้านซะด้วยนะเนี่ยอือโอเคเข้ามาในห้องนี้แล้วกูต้องเดินต่อไปเพราะกูจำทางกลับไม่ได้แล้วตอนนี้กูเข้ามามั่วไปเลยห้องนี้เปิดได้หรือเปล่ามีอะไรอยู่โอ้แม่เจ้าอะไรเนี่ย SCP หน้าหมีเหรอเฮ้ยมี SCP พี่หมีอยู่ในนี้ด้วยมันจะหลักตุ้ยตูดกูหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยอย่าตุ้ยตูดกูนะเว้ยกูไม่ใช่แกนะเว้ยเฮ้ยมีใครอยู่แต่นี้หรือเปล่ามันเปิดประตูไม่ได้เนี่ยมันเปิดประตูไม่ได้เปิดลิฟต์ไม่ได้แล้วก็ไม่มีอะไรให้เปิดด้วยแล้วก็ข้างๆนี้มันก็เป็นแค่แบบอ่ามันเหมือนกับเป็นห้องข้างๆอ่ะแต่เราไม่มีประตูเข้าไปเพราะฉะนั้นโอ้โหยัดแค่มีเลือดด้านหน้าซะด้วยแม่ประตูด้านหน้ามีเลือดแบบนี้ มันมีเลือดใช่แล้วมันมีเลือดนั่นเองทุกคนคิดว่ากูจะเข้าไปในประตูนี้ไหมแน่นอนกูไม่เข้าแน่ๆเออกูไม่เข้าแน่ๆกูยังรักชีวิตกูอยู่โอเคเอาเป็นว่ากูขอกลับแล้วกันนะประตูนี้เอาเป็นว่าเราขอมาเปิดประตูนี้ละกันจ้าเอ๋มีใครอยู่หรือเปล่า โอ้ประตูนี้ไม่มีประตูนี้โอ้โหชัดเจนเลยเฮ้ยจ่ารอกูด้วยกูขอไปด้วยกูขอไปด้วยมึงจับกูไปขังกลับเหมือนเดิมได้ไหมมึงอย่าพานี่มึงมึงคือมึงปล่อยกูออกมาแล้วมึงให้กูมันรับชะตากรรมอะไรแบบนี้ จ่าพากูไปด้วยพากูกลับเข้าไปอยู่ในห้องขังเดี๋ยวนี้เลยนะโว้ยมีตัวเหี้ยอะไรกระโดดกระปงกระป๋องอยู่ด้านบนนู้นถ้าจำไม่ผิดมันน่าจะเป็นไอ้กระปอมนะไอ้ไอ้กระปอมน้ำกรดใช่ไหมเออไอ้ตัวที่แบบเป็นอมตะเฮ้ยคิดว่าเป็นกระปอมหน้าโง่ตัวใหญ่นิดหน่อยแล้วกูจะกลัวอย่างนั้นเหรอใช่กูกลัวเออกูยอมรับว่ากูกลัวโอเคโอ้โหมีเลือดอยู่ทางนี้เซนส์ของกูมันบอกว่ากูควรจะมาทางนี้เพราะทางนั้นมันมีเลือดอยู่นั่นเองโอเคเรามาทางนี้แล้วทางนี้มันก็เป็นห้องอีกแล้วมึงคิดว่ากูจะจำทางได้ไหมนี่มันก็มีทางแยกโน้นทางแยกนี้ทางแยกนั้นอยู่เรื่อยๆเลยเนี่ยโอ้โหมีไฟกระพริบกระพริบซะด้วย เอ๊ะมีอะไรอยู่แถวนี้หรือเปล่าเมื่อกี้มันมีไฟกระพริบกระพริบอ่ะเอาโห เข้ารหัสซะด้วยห้องที่ดูแบบน่าไว้ใจนี่มึงเสือกเข้ารหัสนะแต่ห้องที่แม่งดูน่ากลัวโอ้โหมีการเปิดลิฟต์มีการเปิดลิฟต์ให้กูด้วยทีแบบนี้แล้วไวจริงๆเลยไอ้ห้องที่แม่งดูน่ากลัวนี่แบบมึงเปิดอย่างไวอะแต่ไอ้ห้องที่แม่งน่าไว้ใจมึงเสือกไม่เปิดให้กูมันคือเหี้ยอะไรวะ อะไรวะเนี่ยโอ้โหห้องนี้นี่แหละน่าไว้ใจมากเลยเออขอแอบในนี้ตลอดชีวิตเลยได้ไหมครับขอแบบไม่ออกไปไหนเลยอะครับขออยู่ในนี้อย่างเดียวเลยอันนี้อะไรเนี่ยโอ้อันนี้น่าจะเป็นอะไรเออมันคือโอ้โหเย็ดเคมีเลือดแบบนี้กูพุ่งเข้าชาร์จเลยช่างแม่งกูไม่สนมันอาจจะเป็นทางออกก็ได้ใช่มันเป็นลิฟต์ใช่ไหมมันเป็นลิฟต์อ่ะมันพากูขึ้นข้างบนข้างบนอาจจะเป็นชั้นดาดฟ้าชั้นดาดฟ้าอาจจะทำให้กูรอดชีวิตใช่กูอาจจะรอดชีวิต โอ้แม่เจ้า นี่กูกูกูมาที่ไหนวะเนี่ยอ้าวนั่นไงชิบหายแล้วไอ้ศาสดาแม่งรอดจากสวรรค์ยันมาที่นรกแล้วตอนนี้ <laughs> ไอ้เหี้ยขึ้นลิฟต์มากูนึกว่าจะรอดที่ไหนได้ชิบหายกว่าเดิมอีกนี่ประตูอะไรเนี่ยมันไม่ใช่ประตูลิฟต์แน่ๆแล้วข้างหน้ามันอ้อ
ชัดชาดีดาดีไดตับไตไส้พุง
ไม่ทำอะไรผมใช่ไหมคุณชิบหายมันทำในประเด็นน่ะมันจะบังแดกกันแล้วอ่ะ เออตาย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยทำไมต้องทำร้ายร่างกายกันด้วยไอ้อีเด็กอีเด็กเปรตไอ้ พ้นจาก SCP หนึ่งเจ็ดสาม กูต้องมาเจอไอ้บีหมีโรคจิตพอพ้นจากไอ้หมีโรคจิตกูต้องมาเจอกับไอ้หนังสือหน้าโง่พ้นจากหนังสือหน้าโง่กูต้องมาเจอไอ้กระปอมบ้าเลือดอีกมึงคิดว่าใครจะสู้ได้วะ